สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะกับช่องที่สอดแทรกสาระและความสนุกสนานบันเทิง วันนี้เรามีข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับวลีเด็ดๆคำคมเซียวๆฮาๆข้อความสุดเก๋สำหรับวันนี้เอาใจคนที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ค่ะ กับชื่อตอนคำคมลดน้ำหนัก ภารกิจรักเพื่อเธอ ใครที่กำลังมีแผนจะลดความอ้วน มีคำคมหรือแคปชั่นลดความอ้วน ไว้เป็นแรงบันดาลใจกันหรือยังนะ ใจจริงอยากลดน้ำหนัก แต่ร้านอาหารที่รู้จักก็ดันโคตรอร่อยเลย แคปชั่นลดน้ำหนัก คำคมลดน้ำหนักฮ่าๆแบบนี้ต้องมาแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ใจหนึ่งก็อยากลดน้ำหนักนะคะ แต่อีกใจหนึ่งก็ยังสนุกกับการกิน เรามาฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ วลีเด็ดๆตอนต่อไปนะคะ ลดน้ำหนักไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เพื่อผู้ชายไม่ยากเลย ปากบอกจะผอม แต่ทำไงดี ของกินมันเต็มมือ น้ำหนักอาจจะไม่คงที่ แต่ความรักที่มีอ่ะ มันคงทน ไม่สนหรอกไดเอท รู้แต่ร้านเด็ดอยู่ที่ไหน กินอะไรก็กินไป แต่อย่าลืมให้เรากินหัวใจก็พอ กว่าจะลดใช้เวลาเป็นปี แต่แดกไม่กี่ทีกลับมาอ้วนเท่าเดิม กว่าน้ำหนักจะลงได้ใช้เวลาเป็นปี ปิ้งย่างมาที หมดกันเลย ถึงแม้ไม่สวยแต่ก่อนอุ่น เรื่องหุ่นจึงเอาไว้ก่อน ออกกำลังกายวันนี้ผอมวันหน้า แต่ถ้ากินวันนี้อิ่มเดี๋ยวนี้เลย ลดน้ำหนักตั้งแต่มกราลดไปลดมาธันวาหนักเพิ่มกว่าเดิม ตอนแรกอยากไดเอท พอเห็นบะหมี่เป็ด มันอดไม่ไหว ใจก็อยากลดน้ำหนัก แต่ร้านอาหารที่รู้จักก็ดันอร่อย จะเอาหุ่นเท่านาฬิกาทราย แต่ที่ไหนได้หุ่นเท่านาฬิกาปลุก จบไปแล้วนะคะกับแคปชั่นคำคมวลีเด็ดๆสำหรับหนุ่มๆสาวๆที่อยากลดน้ำหนักที่เรานำมาฝากกัน เอาไว้เป็นแรงบันดาลใจในการฟิตหุ่นนะคะ หรือจะเอาไว้ส่งหาเพื่อนที่กำลังลดน้ำหนักด้วยกัน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะมีคำคมเด็ดๆอะไรมาฝากกัน ขอบคุณค่ะ